เดแม่ละนวลจงหญิงจะมาพี่ยาดน ว่าลาตนว่าลาตนแต่ได้พบเห็นกันในจังหวัดว่าเชิญหาไว้ตามมายิ้มพี่ก็เสียงสมยิ้มเสียงสมวงบวยเสียงสมยิ้มก็เสียงสมวงบวยคนได้นางบัวสยิ้มบวยด้วยก็มาพี่พี่สิชมอมเอ้ยอมอมเอ้ยอมละคิวโกงน้องนวลงาละไม้ละสวยสดไปว่าละวงทรงลามว่างจากงามกับมาชื่นใจ ว่างจากงามกับมาชื่นใจ หวานใจรักของพี่งามงอนกันสอนที่งอนที่คม กันสอนไปที่งอนที่คมไม่งอนไม่คมอย่าไปตรงตรงนอนดาเสรอนตาตอนสมทรงดาเสรอนตาตอนสมทรงที่โลหุงพะวงเครื่องทรงของหล่อน แขนหล่อนยามเธอฟ้อนลามขาอ่อนยามเธอย้อนลำลำตาคำธรรมฟ้อนลำสวยเอ่ยบ่เคยเห็นหน้าผู้ใดมางามทอบ่เคยเห็นหน้าผู้ใดมางามทอสามเด่นน้อสัตว์ได้มาพบผมน้อยชิวโกงกงเนื้อเรน้อเนื้อเรน้อเจ้าก็เนื้ออ่อนอ่อนพี่ก็เราไปสิ้นลากใจสมากินจิสเมนเมนอย่าสะอื่นอย่ามายืนตรงหน้าระวังตาเชียวคมยืนตรงหน้าระวังตาเชียวคมเด้อคนเลยคอยยึดตรงต่อหน้าไทยจ่าเมนูโอ้ทะเด้อโอ้ทะเด้อทะเด้อมองสู่อย่ามาดูหนูเกินเพราะนั่นล่ะพอมาเพิ่นความมาเปียงส่งทนกันชีกสันเจอกบัตรรำพันทิ้งกันอันนั้นละหันทวีคนปีปฏิมาวางเก่ารักแกนไทยรักแกนไทยเมนาไม่ประไม่นามิดอย่าไปติดเขาหลายดาวไฟแล้วเป็นทางเจ้ามากินเขามาไปหัวมันนำทีกินไม่เขามาไปหัวมันนำทีเด้อคำเหมือนว่าผ้าขี้ดอกสามสิบห้าขึ้นขี่เก่งสู้เจ้าเบ่งสู้เจ้าเบ่งมาสิเก่งปานใดมาจับหางผักให้แม่ตะคุณเขาลาผู้ขี่โอยก่อนตามมันบ่พอมีนายมาไปนำทีข้าวที่ใส่สีปากขี้คอบเตอไปให้จงเหมือนบนกบลักต้นกบลักต้นไปถอนคนมาสาโกสุดาจะแค้นมันเปลี่ยนแต่เสด็จหนองโกมันมองตอนที่หมอลองสิ่งสูงไม่มองตอนที่หมอลองสิ่งสูงไม่เด้อคนเด้อผู้ลงไปเลยส่งหมอลองตรงสายตาภาคเตนาภาคเตนาฟังพี่ว่อนจามานันลามาจะตาสองคนบนลำพันเราได้มาเจอกันเข้าไปยันเดี๋ยวเชียวเนเจอนี่ก็เข้าไปยันเดี๋ยวเชียวเนโอ้คำเอ้ยสิพอได้รำให้แค่มาพี่พี่เฉยสาวนางน้องสาวนางน้องมือนี่ให้เป็นผู้สาวเด้อมัน สาวนางน้องสาวนางน้อง โอ้ยยังผู้งามอยู่ยังเป็นสาวอยู่ สาวนางน้องสาวนางน้องจังละฟังนันลาวาสนาบ่สมสมบ่ทิ้งเปิดบ่สมสวยก็เด้อคนเด้อพี่เตของผ่านเครื่องผ่านเที่ยวเบาอยู่บ่เศร้าสวัสดีครับ ฟังนั่นเดี๋ยวฟังละเป็นวันเบาจ้าเอาบ่เป็นทาจะน้อคนเลยมักเด่นนอบาดบัดจิจักสีเกี่ยวผู้อยู่ทั้งห่างหรือผู้อยู่ทั้งล่างเนาะบัดนี้ โอ้ยใจก็อยากได้สามคนเนาะ เนาะ เอาหันนี้จะฟังเอาเด้อบัดนี้เป็นก้อนเกี้ยวเมียเขาลองเบิ่งไปเหิงเหิงสามพอมาเห็นหน้าเทียละเท้าเจ้าก็จะฝ่าไปดูมินนินทาอย่าว่าสายมาสอนผู้ขอแค่เอาเงินสักวันโอ้ยผู้สาวจะได้มาเงินหลายแต่บัดนี้ โอ้ย เอาขึ้นมากก็สิเอิ้นผู้สาวตัวเนาะ
ว่าผู้สาวอันดีแล้วอย่าว่าผู้เฒ่า เออคันว่าผู้เฒ่าละตาไข่ด้วยมัน
เออมักผู้สาวคือเก่าล่ะผู้สาวขังเทิงกับมักแต่ว่าผู้สาวเทิงนี่เกี่ยวฝากผู้บ่าวทั้งล่างบัดเนี่ยเอา เอาหันนี้จะฟังเอาเด้อบัดนี้เป็นก่อนเกี่ยวเมียเขาลองเบิ่งไปเหิงเหิงสามพอมาเห็นหน้าเทียละเท้าเจ้าก็จะฝ่าไปดูมินนินทาอย่าว่าสายมาสอบไปห่มหัวขางหันบ่ประจันหาเดียงจะเชียงใจจักขน้อยเขาได้คำเบยบ่นั่นละบ่แม่นขอตามบ่อยบ่มีสอนผมนี่ให้เจ้าชีแม่นให้เจียงเจ้าโหแห่งคำสอนสามเมื่อก่อนลำพันบอกว่านางหรือไอ้พายข้าใบมาเกี่ยวเป็นเกี่ยวเสียข่าวไม้มาเกี่ยวเป็นเกี่ยวเสียข่าวเดี๋ยวนี้เด้อเดี๋ยวนี้พี่เป็นเบาเจ้าหอมีผู้เสาเป็นเจ้าลาสาแม่นไผไผเขากันรู้ว่าท่านผัวเจ้านั้นมีผู้เฟียเสียมีคนเพ่งคนสอกกระทังกระดองหนองหน่อยมีคนก้อยคนเข่าฟ้าละงำจำบ่จอมเลียแห้งเด้เลียแห้งเด้เลียแห้งสายมาสอนบ่บันเลยข้าเสียดายขอเจียวเนี่ยก็เด้อไทยเด้น้องไทยเด้น้องเจ้าผู้ไทยเปิ้นเปิ้นไทยเปิ้นเปิ้นละสูงละเปิ้นเมียเขาพี่น้องเมามาก็อยู่ผู้เดียวเดียวดินข้าบ่ถือศีลหาไปกามีศีลนำทรงถือศีลหาไปกามีศีลนำทรงว่านั่นลาวาสิลงลักขาให้ผัวเจ้าเราตายเสียดายเด้เสียดายน้องครับไอ้นี่มันใหญ่บ่ทันกันเกิดนั่นละเกิดคือว่างคนพี่จะห่างไก่ไล่วินพี่จะเห็นโตนอกแต่สาวนางยังอ่อนใส่เด้น้องใส่กระจูนดอกไม้ไปความเป็นนกขน้องยังนั่นละยังนั่นละยังบ่มีผู้ต้องให้มันเราเสียสีใส่บ่มีทางย่อมไม่ไผเอาไปได้ตกไปใส่กะสิน้ำไปกลุ่มคุ้มบ่จะได้ห่วงบ่ได้ความสวยสาแล้วมีบ่เศร้าเว้าอย่างงอเว้าก็ได้แต่เว้าความเก่าบ่เป็นผลหากินหัวคนเลยสั่งบ่ปะผัวสากบ่จำไปมาลำจานที่เฝ้าลำเจียวเสียได้ไทยลามเศร้าลำเจียวเสียได้ไทยลามหากินเลยหากินเลยคนงามสาวผัวแต่ก็น้อยบ่ค่อยไอ้พวกกะนิ่งมีอย่างนอเอาว่าลักหรือบ่ได้ความจริงคือกะดิ่งบ่มีสายได้นั่นละได้แค่มองดูได้แค่เบิ่งเด็ดอยู่เทิงฟ้าได้แค่มองดูหน้าภรรยาเมียเพิ่นมองดูหน้าภรรยาเมียเพิ่นมันนั่นละมาเกินกันอยู่ละมาทางไงผู้บ้องเอาบ่ละน้องเอาบ่ละนางเอาบ่ละเป็นเอาพี่ไปเป็นน้อยได้แต่บ่ละน้อดองเอาพอสองลองดูเบิ่งไปอย่างละน้อน้องส่วนบ่ตัวของน้องมันมีแต่ผัวเก่าอยู่น้อคนเลยมันนั่นละมันสิพิษเขาล้านเขาเขามา ให้ผัวเก่าแม่นเจ้านั้นไปลงทงหาป่าส่วนนั้นล่ะส่วนสนั่งคนสวยมาอยู่เฮือนกับไอ้ยุ่งตัวใดมาตอนบ่าวพี่สายกะสิไรว่าน้อคนเลยว่านั่นล่ะว่าแต่พี่นั่นใดโอโดยดำดำผสมขั้นได้หนาตรงลงคือน้องอุ่นคนผู้ฟังเรียกเนื่องใดกะสิอดสาทำไปคำแรงง่ายเศร้าถึงนั่นละถึงเวลากินเขาเสียวผ้ามาแต่งขั้นได้น้อยดองแดงขั้นได้น้อยดองแดงไปนอนรวมห้องเตียงไปนอนรวมห้องเตียง เอาป่ะนี้ โอ้ยขอบพระคุณ
โอ้ยหลวงพ่อ
ขึ้นมากันจะไปออกกันหลังหันมาเฮ้านะบัดไปพอจะเฝ้าคิดต่อเจ้าเสียได้ป่ะเนี่ย โอ้ยมาได้ห่านดีเถอะเนาะบัดนี้เนาะ หนีบ่พ้นดอกผู้สาวมือเนี่ย โอ้ย สวัสดีครับ ครับผม ปาดหมอลำไฟยิ่งจะไหนเจ้าภาพจะได้มาจ้างได้หลายครูเถอะมือเนี่ย เอาสู่ตายละเข้ามานี่สู่ก็ได้โลดมันเอา เอาอานี่พอนั่นนะว่าตะเบาซ้ำนั่นเบาละนอตาเอาลันนอสันทละวะกันฉันนั่นละจังหันมาบาบาน้ำกันบ้านในอันมาบาบาน้ำกันบ้านในเจ้าไทยหลับไปนอนละฟังบ้านบ้านเดินจังหานาปัดนี้พ่อเบาได้บ่เดินดงพงเพื่อนหานั่นนั่นละบ่เลี้ยนเลี้ยนอย่าไปขายเขาปลาเขาไปขาไปขาไปขาพันเจ้าบ่เลี้ยงมาเราเท้าเตยพาพาจำมาเลี้ยงมาเราเท้าเตยแม่นฟ้อนจะได้มาเฮ็ดถือกันดีแท้เดียวนี่ ปานซ้อมใส่กันกันยังมาโอ้ย ผู้สาวหนาห่านเนี่ย ยังว่าเขามีแต่ผมงามๆเอาอาจารย์ลองเซบังเจ้าหน่อยบ้างกันนะ พอเห็นผู้สาวเขาก็คือมันอยู่แต่ละวัน เอาฮาเน่พ่อนั่นนาตะเบาซ้ำนั่นเอาละนอตาเอาละนอแม่นสันทาว่ากันฉันนั่นจังหันมาบาบาน้ำกันบ้านในอันมาเว้าน้ำกันบ้านให ให้เท่าไทยพี่น้องเราฟังกันก่อนเดินจังนานาทำนี่แล้วบ้านเดี๋ยวเบาเบาเดี๋ยวบาเดินลงทงเพื่อนพ่อเบาเดี๋ยวบาเดินลงทงเพื่อนฟ้าลันเด้อโหเลี้ยงเดือนใหญ่เดือนใหญ่ไปไกลเอาปลาเขาไปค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 าบ้านเจ้าบาเรียกเราเท่าเลยครับพระเจ้าบาเรียกเราเท่าเลยเลยขึ้นไปแล้วละเมียนสมบาลาบาลังกันตลอมีเต็มตามตัวละพนกันสันดินบางต้นนาไปต้นนาต้นนาบางต้นนาไปต้นนาต้นนาบางต้นนาละมันยิงออกเดี๋ยวว่าฉันเคยปาเดินยังมาร้อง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 แก้มเกลือเลยเกิดเป็นตาปลอมแก้มเกลือเลยเกิดเป็นตาพอได้พออาจพนารับปาเตยน้ำเกิดจะเตยมันนาละเทิงกันขึ้นยังตามนั้นนาละบ้าลังบานปวงตามก็ไปกวางขึ้นบาดาลผู้โอกลางตาบาดาลเกิดเป็นโกโกตามตาบาดาลเกิดเป็นโกดงเด้อพอมันเป็นดงโอคบาดังเทียนต้นคอนไปเสาเวผลนั้นเด้อไปแว่เบิ่งตัวบาดังขึ้นซึ่งงามเบาสำนันสาอ่อนนาละลงเบาสำนันสาอ่อนนาละลงจงก่อนหลังผู้ฟังมันเยินเดินไปหน้าเด้อจ้าลำต่อละนาสำนีลงไว้ว่าก่อนว่าสิหน้านอนแก้มสวนไว้ก่อนไว้ ขอบคุณครับให้ผู้สาวลงต่อบัด